พร้อมไหมพร้อมพี่น้อง วันนี้เราไม่ได้โดดเดี่ยว เรามีหลากหลายสาขาอาชีพและก็โดยเฉพาะ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่สุเทพเทือกสุบรรณบอกนักบอกหนาว่าให้ไปรายงานตัวบัดนี้มารายงานตัวกับประชาชนเป็นที่เรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้กับสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านและสภาวิทยุทั่วประเทศในลำดับต่อจากนี้พบกับพี่น้องขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นตัวแทนในครั้งนี้ ให้ประชาชนคนรักประชาธิปไตยได้รับทราบนี่คือสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านและสภาวิทยุทั่วประเทศครับเชิญครับ
พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่รักทุกท่านครับ วันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียว วันนี้ครับผมมากับ ตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั่วประเทศ วันนี้ เรามาเฉพาะตัวแทนนะครับ ยังไม่ได้พากำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศมาทั้งหมด ถ้าพามา 300,000 กว่าคนครับ เราจะมาประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน เราจะไม่ให้พวกท่านโดดเดี่ยว สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกับสื่อภาคประชาชน ขอแถลงการบนเวทีแห่งนี้ เพื่อที่จะรวมพลังปราบกบฏกับพวกท่านครับ แถลงการ เรื่องสนับสนุนนปช.และต่อต้านอำนาจนอกระบบ ตามที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาธิการกปปส.กับพวก สมคบคิดกันเพื่อล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน และล้มล้างระบอบประชาธิปไตย ซึ่งทางการได้ออกหมายจับ ข้อหาฐานเป็นกบฏ ตามประมวลกฎหมายมาตรา 113 ที่บัญญัติว่า ผู้ใดใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย เพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ ล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญ หรือให้ใช้อำนาจดังกล่าวแล้วไม่ได้ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏครับ ต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตครับพี่น้อง ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมายบ้านเมือง ละเมิดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ถือว่าเป็นการไม่เคารพกฎกติกาและการตัดสินใจของประชาชน ไม่เป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศ ตามหลักสากล และล้าหลังต่อการพัฒนาประเทศ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชาติบ้านเมืองอย่างมหาศาล ข้าพเจ้านายนิคมบุญวิเศษ ประธานสภาผู้ประกอบวิชาชีพวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ไทย ร่วมกับสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย นำโดย นายยงยศแก้วเขียว ซึ่งวันนี้ท่านได้ให้ตัวแทนมา คือนายนิพนธ์สรการ ประธานกิตติมศักดิ์ และผู้ก่อตั้งสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย นายอาคมธีรศักดิ์ ประธานชมรมผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดฉะเชิงเทรา ดำรงตำแหน่งอุปนายกสมาคมผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย นายยงยุทธเพชรดี ประธานชมรมผู้ใหญ่บ้าน ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครปฐม ดำรงตำแหน่งอุปนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย นายกมลศิลป์โรจนวิวัฒน์ นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ ดำรงตำแหน่งอุปนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย กำนันอุดมการม่วง กรรมการกำนันจังหวัดสมุทรสาคร และก็ผู้ใหญ่ชาคริตศรีพิรมมิตร เป็นผู้ใหญ่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และองค์กรสื่อภาคประชาชนผู้รักประชาธิปไตยประกอบด้วย 1. สมาคมวิชาชีพนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์ นายคณาวุฒิกันทพลหารนายกสมาคมครับ 2. องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนวิทยุทีวีเสรีนายคณาโชคตามจิตเจริญครับ 3. สภาวิชาชีพวิทยุโทรทัศน์เสรี นายมณฑลวงศ์พลาวมาศครับ 4. สมาคมวิทยุกระจายเสียงและวิทยุท้องถิ่นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พันตำรวจโทปรีชากุลานุวัฒน์ครับ 5. สมาคมเครือข่ายสื่อวัฒนธรรมสัมพันธ์นาวาโทสุรพงษ์เพชรแท้นายกสมาคมครับ 6. ชมรมผู้ผลิตรายการและนักสื่อสารมวลชนจังหวัดกำแพงเพชรนายอุดมวราหะประธานชมรมครับ 7 เครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง ภาคประชาชนกว่า 1,000 สถานีทั่วประเทศครับ ซึ่งเป็นสมาชิกเครือข่ายของสภาผู้ประกอบวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ไทยหรือสววท.เห็นว่าการชุมนุมของนปช.และประชาชนคนเสื้อแดง เป็นการชุมนุมเพื่อต่อต้าน การได้มาซึ่งอำนาจนอกระบบ ที่มิได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงออกแถลงการดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1ขอร่วมต่อต้านอำนาจเผด็จการและไม่ขอยอมรับนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนอกระบบครับ 2ขอต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหารทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิวัติโดยการใช้กำลังทหาร หรืออาศัยองค์กรอิสระหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งเป็นเครื่องมือ 3. ขอให้องค์กรหรือหน่วยงานที่มีหน้าที่รักษากฎหมาย บังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปตามหลักยุติธรรมและความเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติครับ 4. ขอสนับสนุนการต่อสู้และการแสดงออกของภาคประชาชนในระบอบประชาธิปไตยโดยสันติวิธีครับ 5. ขอประณามการกระทำของกลุ่มม็อบกบฏกปปส.และขอประณามองค์กรอิสระที่มีพฤติกรรมให้การสนับสนุนกลุ่มม็อบกบฏ และกลุ่มผู้รับใช้อำนาจเผด็จการทุกรูปแบบ 6. ขอให้กลุ่มกบฏหยุดกระทำการขัดขวางการเลือกตั้ง หยุดกระทำการสร้างความเสียหายให้กับชาติบ้านเมืองหยุดคุกคามสื่อและหยุดเอาประเทศเป็นตัวประกัน ข้อที่ 7 ข้อสุดท้าย ขอเรียกร้องให้กกต.เร่งจัดการเลือกตั้งโดยเร็วภายในวันที่ 20 กรกฎาคม 2557 สภาผู้ประกอบวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ไทยพร้อมด้วยสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย และเครือข่ายสื่อภาคประชาชน จะให้ความร่วมมือในการจัดการเลือกตั้งอย่างเต็มที่ครับ นี่คือคำแถลงข่าวแถลงอย่างเป็นทางการนะครับ ของกำนันผู้ใหญ่บ้านและสื่อภาคประชาชนวันนี้จะเห็นว่ากบฏสุเทพนะครับตอนนี้หมดทางไปแล้วครับ ผมทราบข่าวมาว่า กบฏสุเทพ ไปบังคับให้รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยว รัฐมนตรีกระทรวงเกษตร ของบางพรรคการเมืองเซ็นใบลาออก ผมขอเรียกร้อง นะครับสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และสื่อภาคประชาชน ขอเรียกร้องให้รัฐมนตรีทั้งหลาย อย่าไปลาออกนะครับ ท่านคือตัวแทนของพี่น้อง ทั้งประเทศ พี่น้องยังสู้ท่านก็ต้องสู้ครับ วันนี้เวทีนะครับสามารถรองรับ คนขึ้นเวทีได้แค่นี้ และมีอีกจำนวนมากที่อยู่หลังเวทีไม่สามารถขึ้นมาได้ เรามีเวลาจำกัดนะครับผมเองอยากจะให้ตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นตัวแทนพูดหนึ่งคนนะครับแล้วก็ให้ตัวแทนของภาคประชาชนสื่อภาคประชาชนพูดหนึ่งคนคนละไม่เกิน1 นาทีขอเชิญครับ
ครับก่อนอื่น ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานนิคม บุญวิเศษนะครับท่านประธานศูนย์ ประสานงานประชาสัมพันธ์สนับสนุนภาครัฐในระบอบประชาธิปไตย นะครับก่อนที่จะถึงแถลงการขอแนะนำเพื่อนกำนันสัก 2-3 ท่านนะครับตามที่ท่านนิคมได้ นะครับได้แนะนำไปแล้วนะครับเพื่อนกำนันด้วยกันนะครับมาจาก ครับ ท่านกำนัน กมลสิทธิ์โรจนวิพัฒน์นะครับนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ นะครับกำนันอุดมกันม่วง นะครับจากสมุทรสาคร กำนันยงยุทธเพชรดี นะครับจาก นครปฐมนะครับกำนันบุญชอบลีลานุชนะครับจาก ศรีสะเกษจากกาฬสินธุ์นะครับขออภัย นะครับกำนัน เดือนะครับจากสมุทรปราการและช่วยกรุณาตบมือให้เพื่อนกำนันบางส่วนข้างหลังด้วยครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันมีเวลาจำกัดเขาให้แค่ แนะนำตัว
ครับ แถลงการกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ ประจำตำบล สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ 19 พฤษภาคม 2557 ด้วย กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ มีมติที่ประชุมเห็น เป็นที่ชัดแจ้งแล้วว่าขอให้นายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกปปส.หยุดการกระทำผิดกฎหมาย และห้ามแอบอ้างเบื้องสูงเพราะจะทำให้สถาบันเสียหาย รวมถึงที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ สั่งการให้ข้าราชการมารายงานตัวกับคณะกปปส.และทำการเข้ายึดสถานที่ราชการนั้นโดยเฉพาะพวกเรา กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศจะไม่เชื่อฟัง และไม่ยอมรับการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะของกปปส.อย่างแน่นอนเพราะการกระทำของคณะกปปส.นั้น เป็นการกระทำที่ตั้งตนเป็นใหญ่โดยไม่ฟังเสียงของใครๆ ในประเทศนี้ จนทำให้เป็นเหตุเกิดความเสียหายต่อ การบริหารราชการแผ่นดินภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญและการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณ จะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับประชาชนเพราะผู้บริหารประเทศ และชนชั้นนักปกครองมีจำนวนน้อย หากนายสุเทพเทือกสุบรรณ กระทำโดยการนำพรรคพวกบางส่วนมาเพื่อกระทำการขู่เข็นและบีบบังคับ ให้ได้มาซึ่งอำนาจในการบริหารประเทศจะส่งผลเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประเทศไทย เพราะยังมีคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยนี้ ไม่เห็นด้วยการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกปปส.ก็จะพากันลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน และหนักหน่วงอย่างไม่มีวันจบสิ้นเพราะสมาคม ได้จัดการประชุมและมีมติเป็นแน่ชัดแล้วว่า จำนวนสมาชิกกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทั้งประเทศเกือบ 300,000 คน ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณอย่างสิ้นเชิง อันจะเห็นได้จากการที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ผู้ช่วยสารวัตรกำนันทั่วประเทศเดินทางมายังกรุงเทพมหานคร เพื่อมาขอทวงคืนกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2557 ที่ผ่านมาตามที่ได้เป็นข่าวตามปรากฏตามสื่อต่างๆ พี่น้องประชาชนในประเทศ เป็นบุคคลที่เลื่อมใส ศรัทธาและต้องการการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเท่านั้น ซึ่ง หมายถึงให้ผู้บริหารประเทศมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น หากนายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกปปส.ยังไม่หยุดการกระทำกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ มีความจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดดังต่อไปนี้ 1. ขอให้นายสุเทพเทือกสุบรรณหยุด การชุมนุมประท้วง และการกระทำ อันขาดต่อกฎหมายทันที 2. หากนายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกปปส.ยังไม่หยุดการกระทำอันขัดต่อกฎหมายพวกเรากำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ จะขอทำหน้าที่จับนายสุเทพเทือกสุบรรณ และคณะกปปส.ข้อหากบฏ และการก่อสร้างและการก่อการร้ายตามกฎหมายของศาลอาญา ที่ได้ออกหมายจับไว้แล้วนั้นเพราะพวกเรากำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ เป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 วงเล็บ 10 และ 16 ที่ให้อำนาจสามารถดำเนินการจับกุมผู้กระทำผิด ได้ ข้อ 3 ขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ ชี้แจงราษฎรไม่ให้เข้าร่วมกระทำความผิดกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ และคณะกปปส.อย่างเด็ดขาด ข้อ 4 ขอแจ้งไปยังอดีตข้าราชการกระทรวงมหาดไทย ที่ได้ออกมาเรียกร้องร่วมกับนายสุเทพเทือกสุบรรณ และคณะกปปส.ในการปฏิรูปประเทศไทยนั้นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอถามท่านว่า สมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่นั้น ท่านเคยมีความคิดที่จะปฏิรูปประเทศหรือไม่ ข้อ 5 พฤติการที่นายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกปปส.
ได้กระทำขณะนี้คือการใช้คนปิดล้อมสถานที่ราชการ และใช้คนให้ได้มาจากซึ่งอำนาจไม่ชอบธรรมในการบริหารประเทศ พวกเรา กำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอถามกลับไปดังๆว่า หากมีประชาชนที่ส่วนใหญ่แล้วไม่ยอมรับการกระทำของพวกท่านและขอใช้สิทธิ์ลอกเลียนแบบอย่างที่ท่านทำ ก็แสดงว่าประเทศไทยนี้ มีใครมีคนมากกว่า มีปืนมากกว่ากันแล้วสามารถเอาประเทศไทยไปปกครอง ใช่หรือไม่ ข้อ 6 การกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกปปส.ที่จะให้มีการยุบ การปกครองส่วนภูมิภาคและยุบกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้น พวกเรากำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศซึ่งมีมติไม่เห็นด้วยกับนายสุเทพอย่างแน่นอน และขอถามกลับไปว่า นายสุเทพมีสิทธิ์และอำนาจอะไรที่จะมายึดสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน และขอถามกลับไปดังๆว่า มึงเป็นใครจะมีสิทธิ์อะไรมายุบพวกเรากำนันผู้ใหญ่บ้าน ทั้งที่มึงอาศัยชื่อกำนันในการปลุกม็อบระดมชาวบ้านในขณะนี้ มึงใช้ชื่อกำนันหากินกับเงินบริจาคอยู่ทุกวี่ทุกวัน ข้อ 7 พวกเรากำนันผู้ใหญ่บ้าน จะนำสมาชิกแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ 300,000 คน รวมถึงสมาชิกในการ ครอบครัว ราษฎรในการปกครอง ภายในหมู่บ้านตำบลออกมาคัดค้านการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกปปส.อย่างแน่นอน ข้อ 8 กำนันผู้ใหญ่บ้านขอให้สื่อมวลชนนำแถลงการของกำนันผู้ใหญ่บ้าน นี้ไปเผยแพร่ให้กับประชาชนได้ทราบทั่วกันโดยเฉพาะรายการของคุณสรยุทธ์ สุทัศนจินดาและสื่อแขนงอื่นๆด้วย ขอให้นำแถลงการนี้ตีแผ่ไปยังประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริงทั่วถึงและไม่บิดเบือน กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศนะครับรักระบอบประชาธิปไตยครับ
ขอบคุณครับ นี่คือคำแถลงการ ของสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย และสื่อภาคประชาชนครับ เราจะร่วมกันต่อต้านเผด็จการปราบกบฏร่วมกับพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยครับผม ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจกับสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านและ สภาวิทยุประเทศไทยเสียงปรบมือดังๆสุเทพเทือกสุบรรณอดีตกำนันได้ยินเสียงกำนันในปัจจุบันหรือไม่ อดีตกำนันสุเทพเทือกสุบรรณหยุดใช้คำว่ากำนันได้แล้วนี่คือกำนันในชุดปัจจุบัน หน่อยแน่ เจอที่ไหนจับได้เมื่อนั้นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านถือว่าเป็นตัวแทนฝ่ายปกครองของนายอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัดเจอที่ไหนจับได้ทันทีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอเสียงให้กำลังใจให้กับ สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านดังๆอีกครั้งครับพี่น้องนี่คือขวัญและกำลังใจมารายงานตัวต่อพี่น้องประชาชนนี่คือพลังของกำนันผู้ใหญ่บ้านสื่อถึงกบฏสุเทพเทือกสุบรรณว่าหยุดล้มล้างระบอบประชาธิปไตยได้แล้วสุเทพเทือกสุบรรณได้ยินไหม